อ๋อ
เชิญค่ะ
สามสี่ Happy birthday
มามีความสุขมากๆนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะวันนี้ก็ลูกมาจัดงานวันเกิดให้
มาดูมาเร็วมา
เต้นไปด้วยเต้นไปด้วย
เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันสั่น ดิ่งเธอซื้อใจนิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
เย้ โอ้โห กองเชียร์ อ่า